เอามาช่วงพาปุยหมูแค่กันในแกสวัสดีนะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะแอปปอเนี่ยมาอยู่ตรงที่สะพานแม่ข่าค่ะทุกคนนี่แอปปอจะบอกว่าคือตรงนี้มันเป็นสถานที่เปิดใหม่สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่นะคะแอปปอก็เลยแบบเห็นเขามาถ่ายเยอะปอก็เลยขอแวะมาดูสักหน่อยนะคะว่าเป็นยังไง สวยนะคะบรรยากาศได้มากเลยเหมาะกับการถ่ายรูปสวยๆเพราะมันเป็นสองข้างทางแบบนี้ใช่ไหมเราสามารถเดินต๊อกแต๊กแบบนี้มาได้เลยนะคะ จะบอกว่าที่นี่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะ แต่ว่าเขาเพิ่งมาสร้างใหม่แล้วเขาก็แบบมีการถ่ายรูปรีวิวเยอะปอก็เลยเห็นแล้วมาสักหน่อยดีกว่า วันนี้นะคะก็มาเป็นธีมชุดสีแดงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าแบบ สีไม่แดงไม่มีแรงเดินค่ะนี่อันนี้สะพานเขาสร้างใหม่ทุกคน เราจะข้ามไปฝั่งนู้นกัน ทุกคนตรงนี้คือ มันเห็นแบบทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็เห็นวิวท้องฟ้าสวยมากเนี่ย เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งปุ้นกัน
ทุกคนคะปอก็เริ่มทำการถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะมากปอก็เลยขอสักรูปหนึ่งนะคะ ก็นี่เลยใส่ชุดแดงนะคะ มากับสะพาน แม่ข่านี่ก็มองไปทางนู้นนะคะ ก็มีที่ขายของเยอะเลยก็ขอจะดูหน่อยสักหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะคะ สวยมากก็คือเราสามารถเดินไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าปอจะยืนถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าจุดเนี้ยสวยที่สุดละสำหรับที่ปอเห็นมานะคะ ไม่ใช่สิคือจุดเนี้ยมันน่าถ่ายที่สุดไง เพราะว่ามันมีทั้งสะพานและก็แม่น้ำ นี่ก็เลยเดินไปเรื่อยๆนะคะ อยากได้ feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าวันนี้น้ำไม่ให้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังคงยิ้มสู้ นี่เก๊กไปหลายๆรูปเลยค่ะทุกคน อันนี้คือวิวบรรยากาศนะคะที่ แม่ข่าที่นี่
ถ้าใครอยากมาเที่ยวเล่นก็มากันได้นะแอปเปิลเดินเดี๋ยวจะเดินออกไปจนสุดแล้วนะคะ เพราะว่าฝั่งสองข้างทางมันก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆให้เรามาเดินดูของนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดินไปดีกว่า คือจะชอบว่าวิวบรรยากาศดีนะคะ ทุกคนคะปอจะบอกว่า นี่เลยที่ปอมาเที่ยวนะคะ ตรงนี้มันก็แบบ ที่เที่ยวได้เลย ค่ะทุกคนคะและนี่นะคะ ก็เป็น สะพานแม่ข่าที่แอปปอได้มา เดินตอกแตกในวันนี้นะคะปอจะบอกว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองคือแอปปอเห็นเขามาเดินในเขามาแบบเดินเที่ยวเห็นแบบโอ้ถ่ายรูปสวยๆนะคะเราก็อยากมีบ้างนะคะปอก็เลยแบบมาบ้างนะคะวิวสวยจริงๆยิ่งเป็นช่วงเย็นๆอย่างนี้นะคะ ดีที่วันนี้อ่ะฟ้าเปิดนิดนึงก็เลยทำให้แอปปอแบบโอ้มานี่ดิแต่ว่าถ้ามาในช่วงที่น้ำใสนี่ก็คือดีมากๆด้วยคนคะแอปปอเดินมาข้างทางนะคะโอ้มีการปลูกอันนี้ดูสิ ปลูกมะเขือเทศนะคะ ยัง ลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ย แต่ว่ายังไม่สุกนะคะโหอันนี้เขาเอามาวางไว้เองหรือเปล่า มันไม่น่าขึ้นเองนะโปคิดว่าน่าจะใช่แหละ แต่ว่าคือเนี่ยข้างทางนะคะก็จะเป็นมะเขือเทศหมดเลย แต่ว่าถ้ามะเขือเทศสุกนะคะ มันก็จะสวยขึ้นทำให้แบบเพิ่มสีสันมากขึ้นนะคะ ก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ